โดนแซะเป็นถึงนางเอกมาแย่งอาชีพขายของ อีกหนึ่งนางเอกสาวแถวหน้าเมืองไทยที่นอกจากรับงานในวงการบันเทิง ทั้งคู่ก็ได้หันมาเป็นพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์ สร้างรายได้มหาศาลถึงขั้นรายได้จากไลฟ์ขายของออนไลน์ได้หลักล้านเลย ล่าสุดสาวยุ้ยได้เปิดใจผ่านรายการคุยแซบโชว์ถึงประเด็นนี้ว่า ยุ้ยเริ่มช่วยพี่สาวคนหนึ่งผลิตกระเป๋าด้วยที่เศรษฐกิจของเราไม่ดีเหมือนเดิม ออนไลน์นั้นบูมมากๆ ก็อยากช่วยไม่รู้จะช่วยยังไง ตอนนั้นมี Facebook ส่วนตัวของยุ้ย เอากระเป๋ามาให้ยุ้ยเดี๋ยวยุ้ยไลฟ์ให้ ที่มีคนติดตามทั้ง 300,000 คน ก็เอากระเป๋ามากองที่บ้าน เริ่มไลฟ์คนดูอยู่พันกว่าคน ภายในระยะเวลา 1 ชั่วโมงกระเป๋า 60 ใบหมดเกลี้ยงเลย นี่คือจุดเริ่มต้นของการขายของและไลฟ์สดและทำมาเรื่อยๆ ปัญหาอุปสรรคเกิดขึ้นเยอะมาก หลายคนบอกว่าเป็นดาราแล้วมีอาชีพแล้ว มาแย่งอาชีพขายของ จะบอกว่ายุ้ยต้องทำมาหากิน ยุ้ยเป็นคนขยันมาก เคยทำงานมาตั้งแต่เด็กแล้ว เป็นแม่ค้า รับจ้างขายของ รับจ้างถูบ้าน คิดว่าอาชีพหนึ่งที่เราทำมันอาจจะอยู่ยากค่อนข้างลำบาก เป็นหัวหน้าครอบครัวต้องดูแลลูกน้อง ดูแลครอบครัวรวมกว่า 20 ชีวิต ธุรกิจร้านอาหารที่เปิดมา 7-8 ปี เมื่อเจอโควิดก็ต้องปิดไป ลูกน้อง 20 คนก็ต้องตกงาน ยุ้ยก็เครียดต้องหาเงินดูแลลูกน้อง ครอบครัว คิดว่างานออนไลน์ตรงนี้บูมมากๆ มันคือทางเลือกหรือทางรอดอีกทางหนึ่งของยุ้ย ไม่คิดว่าอาชีพแม่ค้าออนไลน์จะเสียหาย ใครมาแซะเราไม่เคยท้อ เชื่อว่าหลายคนก็หลากหลายความคิด ไม่เก็บมาคิดอะไรค่ะ